ก็ขอ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเองบัตรคนเดิม และผมจะบอกไว้ให้นะว่า พรุ่งนี้ผมจะอัดคลิป Blox Fruits เลยนะครับ เย่ <laughs> ความจริงผมก็ไม่ได้ค่อยอยากอัดสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ต้องอัดเพื่อคนดู อ่า เดี๋ยวผมจะมาสร้าง เลยหมุดอะไรเพิ่ม อ่า ผมตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปแล้ว เอาชีวิตรอด ซึ่ง Minecraft จะมี part เยอะสุดแล้วมั้งนี่ที่ผมว่าเพราะว่า Minecraft ผมเล่นตลอดเลย คือ Minecraft เป็นเกมที่เล่นเพลิน เอามาเล่นเพลิน ส่วน Roblox ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เฮ้ย เรามาอยู่ เรามาเกิดอะไรใน biome ทะเล desert เนี่ย อู้มีกระบองเพชรด้วยอู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมไป เฮ้ย อะไรเหลืองๆตรงนั้นน่ะ อ๋อ แค่แม่น้ำ ไปเลยโยฮูกินกิน กินกินลั่นบ้าน กินลั่นบ้าน ยังดีไม่มีใครอยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องหาพีระมิด แค่เพราะพีระมิดมันจะมีของแต่ละแค่มันไม่มีต้นไม้หูกระต่าย ตายตาแดงเฮ้ยตาแดง และอย่างเริ่มเราก็ต้องไป เอ้ย นั่นไงพีระมิด ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิ อันนี้หมู่บ้านทะเลทราย ใช่ไหมวะ อืม หมู่บ้านเออ อู้ โอ้ ล่าง เอ้ย นั่นไงกล่อง มีกล่องไหมฮะ ไม่มีเลย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ บ้าน มีกล่องไหมฮะ ไม่มีเลย บาเรล แต่มีเห็ดแบบน้องแมว ไม่มีเตียงนอน ขอทุบเตียงนอนก่อนแล้วกัน เตียงนอนต้องใช้ อึ๊บ อือหือเขาทำบ้านแบบสองชั้นเหรอ เฮ้ย เจ๋งนะเฮ้ย เก็บมาก่อนกระบองเพชรไม่ค่อยจำเป็นแต่เก็บมาก่อน เฮ้ย เฮ้ย ออกไป ออกไป เฮ้ย หมู่บ้านทะเลทรายไม่มีโกเลมหมดเนี่ย ทำไมพวกชาวบ้านเป็นซอมบี้หมดเลยอ่ะ เออทำไมพวก ทำไมพวกชาวบ้านเป็นซอมบี้ไปหมดเลยอ่ะ เพราะที่ที่ปลอดภัยที่สุดน่าจะไม่ใช่ที่นี่แล้วแหละเพราะมันมีซอมบี้ แล้วซอมบี้มันมาจากไหนอะทุกคน อันนี้เหมือน ไม่มีอะไรให้แล้วเราหิวข้าวขอกินก่อน เออ ตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยมากเลย นี่ไง มันฝรั่งเก็บ โอ้มันฝรั่งมันฝรั่งชอบมันฝรั่ง นี่มันฝรั่งมันฝรั่ง มันฝรั่งอย่างเยอะเลย มันฝรั่ง เอ๊ะมันฝรั่ง หมาฝรั่งได้เอ๊ะโอ้โห หมาฝรั่งเน่า อืม ฝรั่งออกไปเลยนี่อะไรเนี่ย ไม่ ไม่ครับผมไม่ครับอะไรใดๆทั้งสิ้น อยู่ ผมไม่ชอบมันฝรั่งเน่า อันนี้อะไรอีกเนี่ย เจ้าของอย่างนี้ ปึ๊บ อืม เออมันดูของในตัวเราได้ไหม นี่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  กระบองเพชรเก็บไปอันนี้เก็บไปอันนี้มา มา ของจำเป็นยังไม่ไว้ยังไม่เก็บ ของจำเป็นยังไม่เก็บ อันนี้กินได้ไหม กินได้โอเค นี่มันอะไร อืม มันจะไม่เจออะไรแล้วนะ เราดวงอีก และทำไมเราต้องมาเกิดอะไรที่ทะเลทรายด้วยเนี่ย เดินไปก่อน เผื่อเราหลุดพ้นจากไบโอมทะเลทราย มันไม่มีต้นไม้ไง วิ่ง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 เข้าไปวิ่งเข้าไปเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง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 เข้าไปวิ่งเข้าไป วิ่งไปเจอหินเดี๋ยวไป นั่นใช่หินปะ เฮ้ยใช่หิน ทีนี้เลยอ่ะ ลองขุดดูดีกว่า เผื่อมัน drop อะไรมาไงเพราะว่า เผื่อมันเผื่อมันไม่ต้องใช้ที่ขุดก็ได้แร่ทองแดงใช่แร่ทองแดงไหม โอ้โหคนมันไม่มีอะไรเลย เราได้อะไรมาดูเนี่ยวีด วิ่งเข้าไปอีก เราไม่เจอต้นมงต้นไม้อะไรเลย เราไม่เจอแบบไบโอมสวาน่าเลยหรือไบโอมอย่างอื่นเลยอะทำไม เราอยู่แต่ไบโอมทะเลทราย เฮ้ยอันนี้ไบโอมอะไร จะเหมือนทะเลทรายหรือมั้ง โอ้ไม่มีไม้อะไรเลย ทำไมเราถึงต้องมาเกิดอยู่ที่นี่ด้วย นี่นี่ดินใช่ไหม เลดแซน ทรายสีแดง ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โหเรายังหิวเลยกิน อันนี้เพิ่มน้อยมากกินนี่ดีกว่า กินนี่ดีกว่า ผมไม่ค่อยอยากว่ายน้ำเลยอ่ะ ต้องว่ายน้ำมาอีกฝั่งเนี่ย อึ๊บ เฮ้ย เจอเหมือง เรายังจะไม่ลงไปนะ เฮ้ย อ้อย อ้อย เราเจออ้อย มีบ่อน้ำอะไรเนี่ย ดำน้ำลงไป ไม่มีอะไร ก็ขึ้นมา คือผมไม่มีที่ขุดอะไรเลย จะไปลงเหมืองได้ ทำไมเรา มีแต่ดอก มีแต่ต้นไม้แห้ง เฮ้ย อย่างนี้เราก็มีอาหารเยอะอยู่ อันนี้อะไร เอามาทำอะไรได้บ้าง ชูก้า นี่ไง ชูก้าเคน ชูและชูก้ามาทำอะไรได้ ไม่เจออะไรเลย มันจะมืดแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ขุดทรายก่อน มีของ สุดท้ายผมก็ต้องไปเล่นโหมดครีเอทีฟอยู่ดีทุกคน โอเคผมก็ได้กลับมาอยู่ที่โหมดครีเอทีฟเดิมละ นอนดีกว่า เข้าเกมมาก็ดึกละ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่มันจะเสร็จกัน เนี่ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จกัน ผมรอมั่งก็ เฮ้ย ขี้เกียจรอ ใช่ ขี้เกียจรอ เวลานอนก็ขี้เกียจนอนเลย ผมยังขี้เกียจนอนเลย เป็นแชท โอเพนคืออะไรไม่มีเลย หมูฮ่า ทำ จะหมูฮ่าเป็นหมูจ้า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 หมูจ้าหมูจ้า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  ส่งเข้าไป ส่งไป มีอะไรหรอก ตีฟ โอ้ มีมันรอช้าเกินไม่เหมือนกันเลย เอออะเด็ก อะเด็ก เฮ้ยผมไม่ได้สร้างนะอันนี้พูดจริง คืออะไรอ่ะฮะ เฮ้ย คืออะไรทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆที่ว่าความจริงผมสร้าง เฮ้ย นี่แปลกของจริง ทำไมเขาลอยได้เฮ้ยเขาลอยได้ไง เอ้ยคนนี้มันมียืนอยู่ที่ได้เลย และนี่ลอยได้เฉย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อู้ อุโบสถ เนี่ย ดูไปวันทุกคนที่เห็นก็เหมือนอุโบสถเหมือนโบสถ์นะ นี่ผมได้สร้าง นี่ไว้ สิ่งที่กำลังถือไม้เท้าและปล่อยแสงไป ในช่วงอวกาศ นี่ จริงแม่ ใส่แหวนไว้ตั้งสามนิ้ว ซึ่งข้างในมีอะไรเหรอ ประตูเนเธอร์กับเตียงนอน แล้วก็มีกล่องที่มากมาย ประตูเนเธอร์ที่ข้างหลังมีไม้ที่ปิดเอาไว้ เราเข้าประตูเนเธอร์ไปดิ เข้าประตูเนเธอร์ไปแล้วก็ทำไปต่อ โอ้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 มึนหัวโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ขอเดินแป๊บ เดินดิ โอ้โอ้ โย เฮ้ย ผมมีไฟได้ไงเนี่ย ถ้าเป็นโหมด survival ที่ไปตายเลยเหรอ อืม อู้หู ด้านบนนี้มีลาวา ลาวาเราไปลองเดินไปสำรวจดูดีกว่า โอ้ เฮ้ย ไบโอม ไบโอมใน Nether ไหน เหมือนไบโอมที่มาร์คไปแล้วอะ ไม่มีตัวอะไรเลยในไบโอมนี้ ปกติในไบโอม นี้มันต้องมีตัวอะไรสิ เฮ้ย แต่เราเจอทอง เนี่ยมันไม่มีอะไรอะ อืม ซึ่งคลิปนี้จะสั้น เป็นคลิป Minecraft แรกที่สั้นที่สุด นะ เพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาทำอะไร แค่เข้ามาอัดคลิป แล้วก็แล้วก็ เล่นไปเพลินๆแบบนั้นแหละ แล้วผมก็ บอกต้นคลิปไปแล้วว่า ไอคลิป Blox Fruits ผมจะอัดพรุ่งนี้ อ่าผมได้บอกคุณไปแล้วนะ แล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ตัวลากับประตูเนเธอร์ นอนแล้ว โอเค